เปิดตัวแล้ว vivo Y สิบเก้า อี มีหน้าจอ เก้าสิบHz กันน้ำ IP หกสิบสี่ แบต ห้าพันห้าร้อย มิลลิแอมป์ ล่าสุดทาง vivo ก็ได้เปิดตัว vivo Y สิบเก้า อี ซึ่งเป็นสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ล่าสุดของ Y Series เรียบร้อยแล้วครับ โดยมีสเปคตามนี้ครับ มีหน้าจอแสดงผลแบบ แอล ซี ดี เอช ดี Plus ขนาด หกจุดเจ็ดสี่ นิ้ว มีค่า refresh เก้าสิบ เฮิรตซ์ ใช้ชิป Unisoc ที เจ็ดสองสองห้า ปฏิบัติการ Android สิบสี่ ครอบทับด้วย Funtouch โอ เอส สิบสี่ ให้แรมมาที่ สี่ กิก ส่วนรอม หกสิบสี่ กิก สามารถเพิ่มความจุได้ด้วย micro SD สูงสุด สอง เทราไบต์ ซึ่งมีช่องใส่แยกให้เฉพาะอีกด้วยครับ ให้กล้องหลังคู่มีทั้งเลนส์หลักความละเอียด สิบสาม ล้านพิกเซล พร้อมด้วยกล้องเสริม ส่วนกล้องหน้า ห้า ล้านพิกเซล พร้อมฟีเจอร์ เอ ไอ Eraser และ เอ ไอ Photo Enhance มีปุ่มสแกนลายนิ้วมือที่ด้านข้างของตัวเครื่อง รองรับมาตรฐานกันน้ำระดับ ไอ พี หกสิบสี่ รองรับความทนทานระดับทหาร Military Standard แปดหนึ่งศูนย์ เอช มีให้เลือกสองสีคือ Majestic Green และ Titanium Silver ให้แบตเตอรี่มาที่ ห้าพันห้าร้อย มิลลิแอมป์รองรับชาร์จไว สิบห้า วัตต์ สมาร์ทโฟน vivo Y สิบเก้า อี มีราคาอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า รูปี หรือประมาณ สามพันหนึ่งร้อย บาท และวางจำหน่ายแล้วในอินเดียผ่านทางเว็บไซต์ของ vivo Flipkart และร้านค้าตัวแทนจำหน่ายครับ